ทักษิณชินวัตรจะต้องตัดสินใจเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีจากแพทองธารชินวัตรเป็นนายชัยเกษมนิติสิริ ให้สำเร็จ ก่อนวันที่ 9 กันยายน 2568 เนื่องจากวันที่ 9 กันยายนเป็นวันที่ทักษิณต้องตัดสินใจว่าจะไปที่ศาลฎีกาเพื่อฟังคำสั่งศาลและเกิดคำสั่งนั้นเป็นลบต่อตัวคุณทักษิณ คุณทักษิณต้องกลับเข้าไปอยู่ในคุก หรือคุณทักษิณไม่ไปฟังคำสั่งศาลฎีกา หนีออกนอกประเทศ อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นวันที่ 9 กันยายนจึงเป็นวันสำคัญในชีวิตของคุณทักษิณ เพื่อความราบรื่นในการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี มีเพียงทักษิณเท่านั้นที่จะทำให้มีคะแนนเสียงในสภาเกิน 270 เสียง หนุนนายชัยเกษมเป็นนายกรัฐมนตรี ทุกอย่างจะเกิดขึ้นก่อนวันที่ 9 กันยายน